ปาฏิหาริย์บวงสรวงหนังหน้าครูฝนธนสุนทรร่ำไห้ได้เจอครูในอดีตชาติค่ะ โดยฝนธนสุนทรได้เดินทางมาร่วมพิธีดังกล่าวและได้ตรงเข้าไปไหว้หนังหน้าครูหน้าหนึ่งอย่างใกล้ชิดขณะที่ไหว้อยู่นั้นจู่ๆเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ร้องไห้สะอึกสะอื้นทำเอาผู้สื่อข่าวและคนที่มาร่วมงานต่างตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งภายหลังเจ้าตัวก็ได้กล่าวว่าที่ร้องไห้เนี่ยเพราะสัมผัสได้ถึงพลังของหนังหน้าครูเมื่อคืนก่อนที่จะมาร่วมงานเนี่ยก็ฝันถึงหนังหน้าครูพอเดินเข้ามาในงานก็มองไปที่หนังหน้าดังกล่าวทันทีพอได้มาไหว้อย่างใกล้ชิดยิ่งสัมผัสได้ว่าเป็นครูในอดีตชาติวันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ ฝนธนสุนทรร่ำไห้กลางงานบวงสรวงหนังหน้าครูบอกครูไปหาตั้งแต่เมื่อคืนสัมผัสได้ว่าเป็นครูในอดีตชาติดีใจที่ได้มาเจอกันอีกความกตัญญูไม่ใช่เรื่องงมงายด้านแคนดี้พอได้ไหว้ถึงกับตัวสั่นจิวจักรพงศ์ปิ่มซีโฟจับเลขนำโชคได้สี่หนึ่งสองค่ะ ทำเอาแตกตื่นกันทั้งงานเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่ฝนธนสุนทรนักร้องลูกทุ่งชื่อดังได้มาร่วมงานบวงสรวงหนังหน้าครูทั้งห้าสิบสองหน้าศิษย์ศรัทธาบูชาที่วัดเทพพลซึ่งเป็นหนังหน้าครูของคนจริงๆที่ถูกเลาะหน้าไว้ให้ลูกศิษย์ได้บูชาตั้งแต่สมัยอยุธยากว่าสามร้อยปีแล้วค่ะจัดโดยจิวจักรพงศ์การสมพศอดีตนักร้องฝาแฝดแจ็คจิวกูรูเครื่องรางของขลังและปิ่มซีโฟศิลปินดาราผู้มีความศรัทธาในหนังหน้าครูค่ะ โดยฝนธนสุนทรได้เดินทางมาร่วมพิธีดังกล่าวและได้ตรงเข้าไปไหว้หนังหน้าครูหน้าหนึ่งอย่างใกล้ชิดขณะที่ไหว้อยู่นั้นจู่ๆเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ร้องไห้สะอึกสะอื้นทำเอาผู้สื่อข่าวและคนที่มาร่วมงานต่างตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งภายหลังเจ้าตัวก็ได้กล่าวว่าที่ร้องไห้เนี่ยเพราะสัมผัสได้ถึงพลังของหนังหน้าครูเมื่อคืนก่อนที่จะมาร่วมงานเนี่ยก็ฝันถึงหนังหน้าครูพอเดินเข้ามาในงานก็มองไปที่หนังหน้าดังกล่าวทันทีพอได้มาไหว้อย่างใกล้ชิดยิ่งสัมผัสได้ว่าเป็นครูในอดีตชาติวันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติที่เราไม่ได้เจอใครสักคนมานานความกตัญญูไม่ใช่ความงมงายและได้ขอพรครูไว้เรื่องงานอยากจะสำเร็จสมหวังปลดหนี้ด้านแคนดี้รากแก่นก็ได้เข้าไปไหว้หนังหน้าครูเช่นกันเจ้าตัวเนี่ยถึงขั้นตัวสั่นน้ำตาหยดกันเลยทีเดียวค่ะภายในงานนะคะยังมีดารามาร่วมรำบวงสรวงมากมาย ปิ่มซีโฟและโบซุปเปอร์วาเลนไทน์ได้รำตะนิมิตเปิดงานด้านตอมรัชนีกรรำมโนราบูชายัน แคนดี้รากแก่นรำดีดไหน้ำมนต์พัชระวลัยพงษ์พมรรำเทียน แพรวราพรรำซัชชาตีน้องต้นน้ำร้องลิเกและปิดท้ายด้วยเหล่าดาราและผู้มาร่วมงานได้ร่วมกันรำสี่ภาคถวายครูเชื่อกันว่าใครที่มีโอกาสได้รำถวายจะเฮงปังยิ่งยิ่งขึ้นนอกจากนั้นแล้วทูลหิรัญทรัพย์ก็ยังได้นำข้าวสารจากมาบุญครองมาแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้เพื่อเป็นการทำทานอีกด้วยงานนี้จิวจักรพงษ์และปิ่มซีโฟยังได้จับลูกปิงปองมอบเลขนำโชคให้กับทุกคนโดยจับได้เลขสี่หนึ่งสองค่ะส่วนเลขประทัดที่จุดเฉลิมฉลองนั้นคือแปดเจ็ดสามเจ็ด สำหรับหนังหน้าครูเป็นหน้าของคนจริงๆที่ถูกเลาะออกมาให้ลูกศิษย์ได้บูชาตั้งแต่สมัยอยุธยาตกทอดสืบต่อกันหลายรุ่นผู้ที่จะถูกทำหนังหน้าครูจะต้องสวยหน้าตาดีรำสวยโดดเด่นเป็นที่นิยมของคนดูมีเสน่ห์และสะกดคนดูเวลาไปเปิดการแสดงที่ไหนก็จะมีคนรอดูกันอย่างแน่นเมื่อตายแล้วจะถูกเลาะหนังหน้ามาทำหนังหน้าครูกลายเป็นครูปกปักรักษาคณะลูกศิษย์โดยจะต้องเอ่ยปากลั่นวาจาไว้ก่อนตายขอสละวิญญาณเพื่อเป็นหน้าครูโดยจิวจักรพงศ์ได้รับมอบมาจากอยุธยา ยี่สิบเอ็ด หน้าค่ะท่ามกลางการต่อต้านของนักวิชาการนาฏศิลป์ที่บอกว่าหนังหน้าครูไม่เคยมีในสารบบให้เอาไปเผาทิ้งต่อมาเมื่อตกเป็นข่าวโด่งดังก็มีคนส่งหนังหน้าครูมาให้จิวจักรพงศ์จากทั่วประเทศจนตอนนี้มีหนังหน้าครูมากถึง ห้าสิบสอง หน้าแล้วค่ะเพื่อให้ดูแลรักษาสืบไปซึ่งบอกเลยนะคะว่ามีผู้ศรัทธาจำนวนไม่น้อยเลยล่ะค่ะที่มาขอพรและเมื่อสมดังปรารถนาก็จะนำสิ่งของหรือดอกไม้มาถวายค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ